คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวครูอ่ะจะติวให้น้องจักรเองค่ะ
ยังไงคุณแม่ก็ฝากน้องด้วยนะคะเนี่ยคุณครูมาสอนตั้งหลายคนแล้วอยู่ไม่ถึงอาทิตย์สักคนไม่รู้เป็นเพราะอะไร
โหแม่ไอ้พวกนั้นไม่ค่อยทนนี่แม่ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากตลอดเลย
แกหุบปากไปเลยไอ้ลูกคนนี้นี่ไม่ต้องไปฟังนะคะคุณครู
ว่าแต่คุณแม่จะอยู่ดูการสอนได้ไหมคะ
โอ้ยไม่ละค่ะคุณแม่ปวดหัวค่ะคุณแม่ว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกสักหน่อย
งั้นแม่ก็รีบไปเลยผมอยากเรียนกับครูคนใหม่จะแย่ละ
เออรู้แล้วนะแกไม่ต้องมาไล่ฉันหรอก ฝากด้วยนะคะคุณครูขาเดี๋ยวคุณแม่มานะคะ
ได้ค่ะ ลงไปนั่งข้างล่าง
นี่ครูบ้าปะเนี่ย
ฉันบอกว่าให้ลงไปนั่งข้างล่าง ได้ข่าวว่าดื้อเหรอ อยากรู้จังว่าจะดื้อแค่ไหน
นี่ครูยั่วผมเหรอ
เปล่านี่ ก็แค่อยากละลายพฤติกรรมก่อนเรียนเท่านั้นเอง
ถ้าครูจะเอาอย่างเงี้ยก็ได้ครับ ครูจะเอาไงกันแน่เนี่ย
ห้องนอนเธออยู่ทางนั้นใช่ไหม ขึ้นมานั่งนี่สิ ครูจะติวแล้ว
เรื่องติวอ่ะเอาไว้ที่หลังได้ไหมครับตอนเนี้ยผมอยากขึ้นครู
แบบนั้นละลูก ได้ครูเป็นเมียจะได้เก่งๆ เป็นไงบ้างลูก
ก็ดีกว่าคนก่อนที่แม่หามานะ
งั้นก็ดี ครั้งเนี้ยฉันหวังว่าแกคงจะเรียนเก่งขึ้นนะ
ว้ายคุณแม่ เข้ามาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครู รู้ไหมว่าพรากผู้เยาว์อ่ะมันติดคุกหลายปีนะ ค่าจ้างที่เราตกลงกันไว้อ่ะก็ถือว่าเป็นโมฆะนะคะถือว่าครูโง่เอง
แต่คุณแม่คะ
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นอ่ะทำตามที่คุณแม่ผมบอกอ่ะดีแล้ว
งั้นก็ได้ค่ะ
ไอ้พ่อ แกทำอะไรอ่ะฮะ
เปล่าจะเมียจ๋า
ขอบคุณนะคะที่ให้เงินหนูใช้ ถึงแม้คุณแม่จะไม่ให้ค่าสอนของหนู แต่ป๋าเขาให้มาแล้ว แถมยังให้มันนานแล้วด้วย อ้อ เกือบลืมไป ที่บอกว่าหนูโง่ จริงๆหนูไม่ได้โง่นะคะ หนูแค่เสนอตัว
ป้า อย่าบอกนะผมมีเมียคนเดียวกับป้าเนี่ย
ไอ้พ่อ มึงนอกใจกูเหรอมึงตาย
โอ้เมียจ๋าผมผิดไปแล้วเมียโอ้เมียทำเมียจ๋าอย่าทำบัวเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย